สวัสดีครับผมโก้ ThanayutNamviset นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ทำไม เราต้องมีรายได้เสริม และทำยังไง ทำให้ความฝันของเรายังคงเหมือนเดิม นะครับผม โอเค เรามาดูนะครับว่าทำยังไง ความฝันเราจึง จะเหมือนเดิมนะครับผม ทำไมเรา ต้องมีรายได้เสริมนะครับผม โอเค สมมตินะครับผม สมมติมูลค่าความฝันของคุณเนี่ยอยู่ที่6ล้านบาทนะครับผม โอเค อยู่ที่6ล้านบาทนะครับผม มูลค่าความฝันของคุณนะครับผม โอเค ที่6ล้านบาทนะครับผม6ล้านบาท โอเคนะครับผม แล้วคุณจะทำยังไงนะครับ จึงจะได้6ล้านมานะครับผม เราจะทำยังไงล่ะ เราจะวางแผนยังไง อ่ะ สมมติว่าคุณเก็บเงินนะครับ โอเค สมมติว่าคุณเก็บเงินเดือนละ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทครับ โอเค 5,000 บาท โอเค เดือนละ 5,000 บาท คูณนะครับ 12 นะครับ คือ 1 ปีนะครับผม เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 60,000 บาท โอเค 60,000 บาท 60,000 บาท โอเค 60,000 บาทนะครับ แล้ว ยังไงต่อล่ะนะครับ คุณก็เก็บต่อนะครับผม 60,000 นะครับ 1 ปีนะครับ คูณนะครับ 10 ปี คุณเก็บไปอีก 10 ปีนะครับผม 60,000 คูณ 10 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 600,000 บาทนะครับผม 600,000 บาท 600,000 บาท โอเคนะครับ อ่ะ คุณเก็บต่ออีก 600,000 บาทคูณ 100 ปีนะครับผม 100 ปีนะครับ เท่ากับ 6 ล้านบาทนะครับผม 6 ล้านบาท โอเค ถามว่าคุณอยู่ถึง100 ปีไหมครับ ถามว่าตัวเราจริงนะอยู่ถึง100 ปีไหม ก็ไม่ใช่ไหมครับ บางคนอาจจะแข็งแรง อาจจะดูแลสุขภาพ อาจจะถึง100 ปี ถามว่าถึงแม้คุณถึงคุณจะมีแรงใช้เงินไหมล่ะ คุณจะ เอาแรงใช้เงินไหม คุณอาจจะเดิน อาจจะคลานถือไม้ เท้าไปเดินไปเดินมาอาจจะไม่สะดวกใช่ไหมล่ะครับ โอเค มูลค่าความฝันของคุณ6ล้าน อ่ะ6ล้านแล้ว6ล้านคุณจะไปทำอะไรนะครับผม สมมตินะครับ ความฝันของคุณเนี่ย คุณตั้งใจเก็บเงินเนี่ยเพื่อที่จะทำ3สิ่งนี้ ซื้อบ้านนะครับ โอเคบ้าน แบ่งออกมา6ล้านเนี่ยแบ่งออกมา บ้านสัก เท่าไหร่ครับบ้านสัก2 ล้านบาทนะครับผม บ้านสัก2 ล้านนะครับผม เดี๋ยวจะอาจจะเอาไปทำอะไรอีกสมมติซื้อรถแบบรถในความฝันนะครับรถในความฝันบ้านในความฝันแล้วรถในความฝันของตัวเองนะครับผม รถในความฝันของตัวเองรถ4ล้อนะครับผม4ล้อโอเค รถในความฝันอาจจะเป็นรถสปอร์ตปอร์เช่ BM เบนซ์ก็แล้วแต่คุณนะครับผม สมมติว่าในราคาสัก2 ล้านบาทนะครับผม2 ล้านบาทเหมือนกันโอเค แล้วไปทำอะไรอีกคุณก็เก็บเงินอีก2 ล้านสุดท้ายไว้ใช้ชีวิตบั้นปลายนะครับ โอเคเอาไว้อีก2 ล้าน นะครับผมอันนี้ผม2 ล้านนะครับ2 ล้าน ใช้ชีวิต บั้นปลายโอเค ใช้ชีวิตบั้นปลายของชีวิตของคุณนะครับผม อ่ะ ถามว่า ถ้าคุณเก็บ ไปแบบนี้เรื่อยๆเดือนละ 5,000 ตรงเนี้ย100 ปีถามว่า ความฝันคุณอาจจะเป็นจริงก็ได้แต่มันตั้ง100 ปี ใช่ไหมล่ะครับมันต้อง100 ปี เราจะทำยังไงล่ะ นั่นน่ะสิ ในระหว่างคุณทำงานประจำอยู่เนี่ย หรืออาจจะทำอะไรก็ได้อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ช่างนะครับ คุณทำเพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับคุณก็เพิ่มรายได้สิคุณก็หารายได้อีกช่องทางหนึ่งสิ ที่จะทำให้คุณ ทำความฝันของคุณให้เร็วกว่านั้นย่นระยะเวลาให้เร็วกว่านั้น ใช่ไหมล่ะครับโอเคเรามาดู คุณก็หารายได้เสริม ง่ายๆก็คือ งานเดิมที่คุณทำก็ดีอยู่แล้ว แค่คุณ หารายได้เพิ่ม ความฝันของคุณเนี่ย ยังคงเดิมนะ ความฝันของคุณยังคงเดิม แต่คุณจะย่นระยะเวลามา อาจจะเป็น3 ปี5 ปีไม่เกิน10 ปีคุณอาจจะได้ความฝันของคุณในสิ่งที่คุณต้องการแล้ว นะครับผม งานที่คุณทำมันก็ดีอยู่ คุณก็หารายได้เสริมคุณทำไปเรื่อยๆอาจจะเป็น3 5 ปี10 ปีอาจจะเป็นรายได้หลักของคุณ นั่นก็เป็นการเลือกเส้นทางของคุณว่าคุณจะเลือกอาชีพอะไรเสริมเข้ามาอีก ใช่ไหมล่ะครับ เราก็ไปต้องลดความฝัน คนส่วนใหญ่ทางเลือกแรกก็คือลดความฝันของตัวเอง เงินเก็บเราเดือนละ 5,000 เราอยากได้นู่นได้นี่เราอยากไปเที่ยวต่างประเทศเราอยากไปนู่นไปนี่เราอยาก ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปเที่ยวพาแฟนไปท่องไปเที่ยวทาง หลายๆที่แต่คุณทำไม่ได้ก็เพราะว่ารายได้คุณจำกัดเกิดจากสาเหตุอะไรหนึ่งรายได้ทางเดียว รายได้จำกัดเคยได้ 15,000 ก็ 15,000 ตลอดไม่มีเพิ่ม แล้วก็มีเวลาจำกัดก็คือเข้างาน 8 โมงเช้า เลิก 5 โมงเย็น 4 โมงเย็นนะครับ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำเพราะว่าคุณก็ทุ่มเทให้งานประจำของคุณแล้ว แล้วนะทำยังไงล่ะเราจึงจะมีเพิ่มเข้ามาอีก นะครับคุณก็หารายได้อะไรสักอย่างทำขึ้นมา หาช่องทางทำขึ้นมาโอเคสมมติว่าเราอยากได้รถหรูๆนะครับ เราก็ต้อง ซื้อรถมือสองรถอีแดงครับซื้อมา 30,000 ซ่อมไปเป็นแสน เราจะอยู่บ้านสวยๆ เราก็ต้องอยู่ตามอพาร์ตเมนต์ ตามห้องเช่าไปก่อนก็เพราะว่าความฝันของเรายังไม่เป็นจริง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่ทำให้คุณนะนอกเหนือจากงานประจำแล้วคุณต้องหารายได้เพิ่ม อีกช่องทางนึง เสริมอีกช่องทางหนึ่งอย่างน้อยความฝันของคุณไม่เป็นจริงแบบ บ้านราคา2 ล้านรถ2 ล้านเงินเก็บ2 ล้านคุณก็อาจจะได้ค่าน้ำค่าไฟเข้ามาในชายในครอบครัวของคุณอีกทางช่องทางหนึ่งคุณอาจจะได้ค่านมลูกไปโรงเรียนค่าอาหารลูกไปโรงเรียนค่าเสื้อผงเสื้อผ้านะครับค่า เครื่องสำอางของแฟนคุณเข้ามาโดยที่คุณไม่ต้องควัก รายได้ประจำของคุณคือรายได้งานประจำของคุณคุณอาจจะเอารายได้เสริมเนี่ย เสริมเข้ามาอีกทางอย่างน้อยก็เป็นโอกาสหนึ่งที่จะทำให้คุณ ได้ความฝัน แบบนี้ ให้เป็นจริงเร็วขึ้น วันนี้ผมก็ขอฝาก แนวคิดเล็กๆน้อยๆนะครับไว้เพียงเท่านี้ครับผม